โอเคมาครับคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลง trial สามนะครับผมในด่านที่สองนะครับซึ่งก็เป็นด่านธาตุดินเนาะเราจะใช้เป็นตัวธาตุไฟนะครับซึ่งตัวที่ควรมีเนี่ยคือ S แล้วก็อีกตัวหนึ่งอาคาอินุนะครับถ้าไม่มีอาคาอินุนะครับใช้เป็นอิจิโกะห้าดาวแทนนะครับผมซึ่งตัว damage สองตัวต้องเลเวลแปดสิบแล้วก็ตัวเงินนะครับเวลแปดสิบส่วนอีกตัวหนึ่งครับลูเคียครับเป็นตัวแช่แข็งเวลเท่าไหร่ก็ได้ Nimo Shop หากคุณกำลังตามหาร้านเติม game pass ใน Roblox ผมขอแนะนำ Nimo Shop เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นเติม game pass รับฟาร์ม map ต่างๆ อย่างเช่น All Star Tower Defense X ก็มีนะฮะ หรือแม้แต่ขายสัตว์เลี้ยงใน Grow a Garden ครับ หากคุณสนใจฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับผม ส่วน trait นะครับ เจ้า S เนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็น corrupt นะครับ เป็น trait อะไรก็ได้นะครับ คือก่อนหน้านี้ผมใช้เป็น trait รูปมือนะครับไอ้ที่มันเพิ่มความเร็วเดี๋ยวผมหาให้ดูแป๊บหนึ่งอืมมีไหมอ่ะอ่ะแต่ก่อนหน้านี้ผมใช้เป็น trait นี้นะครับผมก็ผ่านได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ไอเรื่อง skill tree นะครับของผมตอนนี้ผมทำตันแล้วนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงก่อนหน้านั้นตอนผมไป test เนี่ยไม่ได้ตันนะครับ คือมีแค่หมัดอันเดียว ก็คือผ่าน มีหมัดอันเดียวแล้วก็เป็น trait รูปมือผ่านนะครับ เล่นผ่านได้สบายๆเกตเถาส่วนนะคะอินุครับ คือผมก็เป็นสภาพนี้มาตั้งแต่ตอนแรกไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยน buff ไม่ได้เปลี่ยน trait อะไร ก็ของผมเป็นอีโต้ถามว่าไม่มีโต้ผ่านไหมก็ผมคิดว่าน่าจะผ่านได้ ส่วน skill tree ไม่ได้ปั้นเลยนะครับศูนย์นะครับลูเคียนี่ก็ไม่ต้องมีอะไรเลย ตัวเงิน ตัวเงินต้องเป็น trait เงินนะครับไมดัสแนะนำควรมีครับยังไงก็ต้องควรมี โอเค เรื่อง trait เรื่องเวลอะไรก็มีประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ก็ต้องบอกก่อนนะสูตรนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสูตรที่เล่นง่ายมากนะครับ นี่ด่านนี้นะ ด่านสองนะครับนี่ไอ Fear has many form Supreme Terror นะครับร่างนี้เลยนะครับ ไปครับ confirm start คือมันจะมี สาม ด่าน ด่านแรกเนี่ยน่าจะเล่นกันได้ทุกคนอยู่แล้ว ชิวๆนะ S ตัวเดียวก็จบได้ ส่วนด่านสองมันมันเป็น สาม ทางเนาะ advance ขึ้นมานิดนึงนี่มันจะมี สาม ทางนะครับ เราจะเกิดมาตรงกลางใช่ไหมอ่าแล้วก็มีฝั่งนี้นี่ แล้วก็เป็นฝั่งซ้ายนู่น โอ้โห คือแบบแต่ละทางคือไกลกันจัด โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นคูณหนึ่งให้ดูแบบช้าๆก่อน แล้วเดี๋ยวรอบสองผมจะไปแบบไวๆให้ดูนะครับ คือด่านเนี้ยเป็นด่านที่จบไวมากนะ ประมาณ หกเจ็ด นาทีก็จบแล้วนะครับ ถ้าเล่นคูณสามประมาณ หก นาทีจบ คือไวจัด มาครับ เริ่มแรกนะครับ วางตัวเงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่วางเข้าไปครับ แล้วกดสตาร์ทนะครับ อันนี้ผมจะเล่นแบบคูณหนึ่งนะ ไปแบบช้าๆ เพราะว่าในช่วงต้นเนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบบางทีอาจจะซับซ้อนเกินไปสำหรับบางคนบางคนตามไม่ทัน ผมจะเล่นคูณหนึ่งให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบสองเราจะไปกันแบบไวๆให้ดูว่ากี่นาทีจบ โอเค หลังจากวางตัวตัวนี้แล้วนะครับ เดินมาฝั่งขวาครับ วาง S ครับวางไปเลยครับไม่ต้องเล็งอะไรมาก กลับมาที่เดิมครับ แล้วก็รอวางตังครับซึ่งตังมันจะวางได้ใน wave สามเดี๋ยวเราก็จะวางห่างๆนิดนึงนะนี่ห่างๆนิดนึง อย่างนี้นะครับห่างๆนิดนึง อ่าอย่างนี้ หรืออีกตัวหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะเออ แล้วก็นะครับเปิด Unit Manager เลือกไปที่ตัวเงินนะครับโป๊ะโป๊ะกดอัพหนึ่งทีครับ แล้วปิดครับ เลือกไว้ด้วยนะไม่ต้องปิดหน้านี้นะหน้านี้ไม่ต้องปิดนะ อ่าเราเราปิดการอัพไปแล้วทีเนี้ยเราวาง S นะ S นะครับวางข้างหลังนะครับตรงถังหนึ่งอัน ตรงสะพานหนึ่งอัน แล้วกดอัพ auto ต่อครับมันก็จะอัพตัวเงินต่อ เราเดินมาฝั่งนี้ครับเดินมาฝั่งนี้ เรารอจนมันขึ้นคำว่า clear wave ก็ค่อยปิดการอัพก็ได้นะครับหรือจะปิดเลยก็ได้ถ้าเอาชัวร์แบบใครกลัวปิดไม่ทัน แต่จริงๆมันทันนะ คือขึ้นปุ๊บปิดอ่ะปิดเลย เรียบร้อย อ่าทีนี้ก็วาง S ต่อครับจริงๆเราสามารถฟาร์มอีก wave หนึ่งได้นะอ่าถ้าไม่เชื่อผมฟาร์มให้ดูแล้วกัน <laughs> อ่าเราฟาร์มอีก wave หนึ่งได้แต่ว่าถ้าเราเล่นคูณสามมาบางทีคุณผู้ชมจะกลับไปไม่ทัน อ่าตรงนี้ผมปิดละ ฟาร์มพอละเรารอวาง S นะครับตรงนี้นะครับ อ่าวาง S ปั๊บ แล้วรอขึ้น wave หก เพราะถ้าเล่นถ้าเล่นปกติคูณสามเนี่ยมันมันไม่ทันหรอก เออ อ่ะพอขึ้น wave หกปั๊บนะครับ เราอัพ S นะครับตัวละหนึ่งทีนะครับ นี่ตัวละหนึ่งทีปั๊บปั๊บ จากนั้นนะครับ ให้วางอาไคนูนะครับโป๊ะวางลูเคียนะครับโป๊ะ โป๊ะเดินมาครับเดินมา วางอาไคนุโป๊ะวางลูเคียโป๊ะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมจะทำไม่ทันอ่ะคุณผู้ชมกดอัพปล่อยอัพไปก่อนแล้วค่อยเดินมานี่ก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีคูณสามเราเดินมาไม่ทัน แล้วก็คุณผู้ชมก็จะมาวางอย่างนี้ อาไคนุ ลูเคีย อ่าทีนี้ก็เปิดฟาร์มเงินยาวๆเลย เปิดฟาร์มเงินไปครับ ตรงนี้มันจะมีสองสูตรคือคุณผู้ชมอ่ะ สามารถที่จะแวะอัพ S แวะอัพ S ก่อนนะสองทีให้มันเป็นสองทีเพื่อจะได้แบบเปิด auto ทีเดียวยาวๆไม่ต้องสลับไปสลับมา อ่าตรงเนี้ยพอมันอัพเงินละตังเราไม่พออัพต่อแล้วหรือจะรอมันขึ้น clear wave ก็ได้นะครับ รอก็ได้ไม่รอก็ได้แล้วแต่นะ อ่าแต่ผมจะรอแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเล่นเร็วๆเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อ่ะปิดปิดอัพตัวครับ อ่าเลือกการ์ดแล้วก็อัพ S ครับเป็นสองขั้นครับ พออัพ S สองขั้นเสร็จปุ๊บเปิดอัพเงินต่อยาวๆครับ ทีนี้นะครับกด unselect all นะครับเลือกไปที่ S ครับ เลือก S ทุกตัวเลยนะ แล้วกด S ตัวไหนก็ได้ครับ เลือกไปที่เลขสองนะครับ มันก็จะกดเนี่ยทุกตัวเลย เห็นปะจะตั้งทุกตัวเลยเป็นเลขสอง ทีนี้ unselect all ครับ เลือกอาคาอินุครับ ลูเคียด้วย เลือกลูเคียกับอาคาอินุเลือกมาหมดเลย แล้วกดไปที่เลขสามนะครับ ป๊บ นี่มันก็จะตั้งอัพตัวนี้เลขสามทุกตัว ทีนี้ กดที่ตัวไหนก็ได้ครับ ในที่ตัวที่เราเลือกอะ่ะ แล้วปรับเป็น strongest ครับ ทีนี้ทุกตัวมันก็จะเปลี่ยนเป็น strongest เห็นปะ อ่า ทีนี้เรา unselect ก่อน แล้วเลือกแค่ลูเคียครับ จากนั้นครับ กดตัวไหนก็ได้ครับของลูเคียนะครับ ปรับเป็น last ครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ปล่อยรอชนะได้เลย ตรงนี้คือไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่าผมผมคูณสามเลยแล้วกัน เพราะว่ามันไม่มีขั้นตอนอะไรเพิ่มแล้วจริงๆ คือเสร็จแล้ว อ่า แต่ทีเนี้ยไอ้ตรงที่ผมบอกอะว่าว่าสามารถอัพ S สองขั้นแล้วค่อยเปิด auto ได้อะ คือมันจะช่วยลดระยะเวลาสำหรับคนที่ คนนี้เขาเรียกอะไรอะเดินไปเดินมาไม่ทันอะอาจจะเล่นในมือถืออะไรอย่างเงี้ย มันง่ายขึ้น เออ มันจะง่ายขึ้น เอาไว้เดี๋ยวตอนเล่นเร็วๆอ่ะผมทำให้ดูแล้วกัน คืออันเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นเล่นคูณหนึ่งไง ผมก็จะสอนแบบขั้นตอนที่มันละเอียด อาจจะแบบฟาร์มปิดฟาร์ม ฟาร์มสลับ ฟาร์มสลับ ฟาร์มหยุด ฟาร์มอัพตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบเล่นเร็วๆ คนกลัวเล่นไม่ทันอ่ะ ก็อัพทีเดียวแล้วค่อยฟาร์ม ประมาณนั้น มันก็จะมาเปิด auto แบบนี้เลย ก็คืออัพ S สองทีก่อนใช่ไหม แล้วก็เปิด auto ตัวเงินไปที่เลขหนึ่ง เปิด auto S ไปที่เลขสอง แล้วก็ auto อาคาอินุไปที่เลขสาม เห็นป่ะ มันจะลดขั้นตอนที่เราจะต้องมาปิดฟาร์มนิดนึง มันก็จะช่วยให้เราแบบอาจจะงงน้อยลง อ่ะเดี๋ยวดูตอนเล่นเร็วๆแล้วกัน บางทีตอนเล่นเร็วๆอ่ะผมก็ไม่ได้ทำครบทุกขั้นตอนเหมือนตอนที่ผมสอนแบบคูณหนึ่งหรอก มันมันก็แล้วแต่ มันก็ผ่านได้ แต่แค่ถ้าสมมุติแบบ ดวงซวยๆบอสแม่งลบตัวหมดเลย เราอาจจะไม่มีเงินแค่นั้นเอง เออ แต่ถ้าฟาร์มแบบเนี้ย ต่อให้ดวงซวยบอสลบตัวหมด เราก็ยังมีเงิน แต่โดยส่วนใหญ่อ่ะบอสมันลบไม่หมดเว้ย เพราะว่าเราวางดีไง เห็นไหมเนี่ย มันจะลบตัวเงิน ตัวเงิน ลบตัวนี้ ตัวนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือ สุดท้ายแล้วอ่ะ เราจะมีตัว damage อย่างน้อยสองตัวในการตีบอสจนตุยอยู่ดีเว้ย ถ้าไม่ซวยนะ แต่ถ้าซวยมากๆ บอสแม่งมาลบตัวนี้เสร็จปุ๊บแม่งลบตัวนี้เลย ลบตัวนี้เลยเหลือ S ตัวเดียวเนี่ยอาจจะไม่รอด อันนั้นคือซวยมาก แต่เท่าที่ผมเล่นมาผมยังไม่เจอแค่นั้นเอง อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นการเล่นแบบเผื่อ เผื่อแล้ว คือผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเกินร้อยอ่ะ ผ่านสองร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ ถ้าเล่นแบบเนี้ย แต่ถ้าเล่นแบบลัดสูตร ลัดสูตรก็ ผ่านเหมือนกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน <laughs> คือผมก็ยังไม่เจอช็อตที่แพ้ โอเคตอนนี้บอสออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูมาดู บอสมันเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม เราแวะดูเลนอื่นด้วยก็ได้ คือไอ้บอสเลนนั้นน่ะเลนกลางอ่ะลบตัวได้ใช่ไหมส่วนเลนขวามัน stun เราได้ เนี่ยมัน stun เราได้ แต่สุดท้ายก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกเราตึงอยู่แล้วอ่ามัน stun เอสเราไม่เป็นไรครับ นี่ก็ตีไปตีไปโป้งปังโป้งปังสบาย อ่าทีนี้มาดูมันกันอ่ามันลบตัวเงินเราไปหนึ่งละมันลบตัวเงินเราไปหนึ่งละเห็นไหม ส่วนเลนซ้ายไม่ค่อยมีอะไรครับ สบายๆครับค่อยแวะไปดูก็ได้ นี่เป็นไงมันลบมันลบตัวเงินไปแล้วเห็นไหมอ่าลบตัวเงินไปอีกละ อ้าวลบตัวเงินไปอีกละ เนี่ยเนี่ยคือการวางที่ถูกต้องนะครับวางห่างกันนิดนึงอย่าวางติดกันนะ ถ้าคุณผู้ชมวางติดกันเนี่ยบางทีมันหายคู่นะครับ ผมบอกเลยเนี่ยเห็นปะ เราตัวเงินเรามันติดกับอาไคนุเนี่ยมันหายคู่เห็นไหม เออต้องระวังต้องระวังเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่ายังไงอ่ะเราจะมีตัว damage สองตัวเพื่อตีมันเสมอ ผ่านอยู่แล้วสบายครับ ทีนี้ก็มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ชิวๆก็ไม่มีอะไรหรอก ผมไม่รู้ว่าบอสฝั่งนี้ทำอะไรได้นะผมไม่เคยเจอปัญหาฝั่งนี้เลย อาจจะด้วยความที่ทางมันไกลมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันเล่นคูณหนึ่งแล้วคูณสามตอนท้ายเนี่ย อันนี้ขนาดคูณหนึ่งมาทั้งเกมแล้วเปิด max speed ตอนท้ายนะแม่งยังแปดนาทีเองอ่ะคือด่านจบไวมากนะคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวผมเล่นอีกรอบนึงแบบเต็ม speed แบบรวดเร็วทันใจให้คุณผู้ชมดู เราจะอธิบายน้อยลงนะครับ มาปุ๊บมา มาเลย วางตัวครับ โป๊ะหนึ่งไปครับ ไปแบบไวๆเลยนะ นี่เดินมารอฝั่งนี้เลยครับเตรียมวางเอสครับ โป๊ะวางไปครับกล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 ับ คือเวลาเล่นแบบเร็วๆนี่บางทีผมก็วางตัวเงินก็ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่หรอก เออบางทีก็อาจจะมีรั่วๆหลุดๆบ้าง อ่าอ่ะ โป๊ะ อืม โป๊ะ โป๊ะอ่ะ แล้วก็ ทำไงนะเลือกโป๊ะโป๊ะอ่ะเอาไม่ทัน โอ้ยเกือบไม่ทัน เนี่ยบางทีเล่นเล่นจริงมันก็บางทีมันก็ไม่ทันบ้างนิดหน่อยแต่ก็ยังทันอยู่ดีเมื่อกี้ผมตัดสินใจกดอัพก่อนเลยแล้วค่อยแล้วค่อยสลับอ่าทีนี้ก็เปิดอัพเงินต่อ คือถามว่าเมื่อกี้ทับเงินไม่ทันเป็นไรไหมก็ส่งผลน้อยครับ แต่อัพไปดีกว่า ถึงมันจะส่งผลน้อยแต่บางทีมันอาจจะเป็นความน้อยที่ยิ่งใหญ่ในตอนท้ายก็ได้อ่ะตรงนี้หยุดอัพครับเราจะวาง S วาง S วางอาคา วางลูเคีย อ่าแล้วก็ต้อง wave หกที่ผมบอกอัพ S สองทีอัพได้นะ อ่าเราอัพตัวท้ายก่อนด้วยหนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ยตอนทีนี้ก็เปิด อ่าระวางอาไคนุ วางนี้อัพเงิน อัพเงินแล้วมาทางนี้เพราะว่าบางทีเราจะมาทางนี้ไม่ทัน ผมเผื่อไว้ไงเผื่อมาไม่ทันอ่ะปิดงับเงินครับ วางไคนุวางลูเคีย อัพเงินต่อ อ่ะทีนี้ผมเสร็จละ ผมเสร็จแล้วผมกลับมาเลนนี้เลย แล้วก็ผมกด unselect ครับแล้วเลือกไปที่ S เนี่ยเห็นไหมเข้าสูตรตามที่ผมบอกไหม เนี่ยอันนี้ผมรัดสูตรด้วยนะเพราะมันเล่นคูณสามบางทีมันไม่ทันไง อ่าเราเลือกไปที่เลขสอง จากนั้น unselect เลือกไปที่ไคนุเอาเลือกการ์ดก่อน ไคนุลูเคียเนี่ยเลือกให้หมดเลือกให้หมดเลือกเลือก แล้วเลือกไปที่เลขสามโป๊ะ เสร็จ แล้วก็ปรับ strongest ไหนวะนี่ จากนั้น unselect เลือกลูเคียอย่างเดียว โป๊ะปรับเป็น last โอเคเสร็จแล้ว เราปิดไปเลยก็ได้หน้าเนี้ยเราเสร็จหมดละ <laughs> นี่คือเสร็จแล้วชิลแล้วก็รอจบเกมครับนั่งจิบชงจิบชาเปิดเมเปิดอะไรดูสบายๆ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีสูตรไหนง่ายกว่านี้อีกไหมนะ เออแล้วก็สำหรับใครที่จะเล่นแบบ เอ เอฟ เค เนาะ ก็อาจจะหามุมยืนที่สูงๆ ตรงนี้หรือไม่รู้อ่ะหามุมยืนเอาอ่ะ ก็ต้องหากันเอาเองอ่ะนะ คือบางทีอาจจะไม่ต้องวางตามตัวตรงตรงตามผมเป๊ะก็ได้อาจจะขยับมาข้างหลังหน่อยก็ได้ให้มันหาที่ยืนเอาอ่ะ เออผมก็ไม่รู้ว่าแม่งต้องไปยืนตรงไหนอ่ะมันจะยืนได้อ่ะ หามุมเอาเองแล้วกัน อาจจะ อาจต้องยืนแล้วก็อาจจะเอียงกล้องหน่อยปะ ได้ไหม เออก็ก็ลองลองดูอ่ะไม่รู้มีตรงไหนมีที่วางไหมอ่ะ ตรงนี้เหรอ ถ้าเป็นเหลี่ยมสะพานนี่วางโคตรยากเลยนะ เนี่ยดูเดี๋ยว หาเหลี่ยมวางไม่ได้เลยตรงสะพานตรงนั้นอ่ะอ่ะเนี่ย ที่วางโคตรยากอ่ะ เออก็ลองหามุมกันเอาเองแล้วกัน แต่ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่ เอ เอฟ เค แม่งอ่ะ ดูเดี๋ยว คือโอ้โห แม่งหาตรงนั้นอะวางไงวะ อาจจะอย่างนี้ไหม เฮ้ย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 เหลี่ยมนี้ได้เหลี่ยมนี้ได้คุณผู้ดู เนี่ย หนึ่งตัวใช่ไหมเนี่ยอาจจะหมุนมาในนี้นิดนึงเฮ้ยนี่ไงพอดีเลย วางใครนู้นตรงนี้วางลูเคียตรงนี้ เอสตรงนู้นน่ะเฮ้ยวางง่ายอยู่ถ้าเป็นมุมเนี้ย เออแต่แต่ตรงสะพานก็วางยากอยู่ดีอันเนี้ย อาจจะต้องหาเหลี่ยมอื่นปะก้อนอื่นไหม เออก็นั่นแหละก็ลองปรับกันดูแล้วกัน แน่นอนอ่ะผมคนหนึ่งที่ไม่ เอ เอฟ เค แน่ๆด่านเนี้ย <laughs> ขอเล่นมือดีกว่าไปนั่งเล่นกับคนดูดีกว่านะอย่างเงี้ยนะ เออ เอาตอนนี้ wave สิบสี่แล้วมาดูกันว่าเป็นไงบ้างนะครับก็ตัวเงินตันหมดแล้ว S ตันสอง สาม สี่ S ตันหมดแล้วนะครับต่อไปเป็นอาไคนูครับ ไคนูก็ใกล้ตันแล้วน่าจะตันด้วยมั้งเนี่ย ตันไม่ตันก็ไม่เป็นไรนะครับหลักๆแล้วเราต้องการแค่ให้มันเป็นเป็นเป็นไอเนี่ยลาย เอ โอ อี แบบนี้นะครับคือมันตีโดนเยอะมากนะครับแบบ เอ โอ อี มันแน่น เออซึ่งสามารถใช้อีจิโกะแทนได้นะครับถ้าใครไม่มีไอ้เจ้าไคนูนะเอาอีจิโกะมาวางแทนก็ได้มันยิงเป็นเส้นตรงเหมือนกัน คือเล่นเหมือนกันเลย ก็ถ้าเป็นอิจิโกะก็แนะนำก็ปั้น skill tree อะไรมาให้มันเรียบร้อยนะคุณผู้ชมอืมจะได้แบบแรงๆดีๆหน่อย อิจิโกะก็เป็นตัวที่หลายๆคนมองข้ามนะครับแต่ก็ ถ้าจะเอาแบบเฟี้ยวๆเนี่ย ไปหาไคนุมาก่อน ลง trial สองลงแบบแบบยากเลยไอ้ stat ดัเจ็ดอ่ะเออน่ะไปลงหมดแล้วน่ะ ไอ้โหมดที่ไม่มี trade ไม่มีอะไรเลยอ่ะ นั่นแหละมันจะได้ drop สิบเปอร์เซ็นต์ก็ drop ง่ายอยู่ ลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้สูตรวิธีการลงแบบยากผมสอนไปแล้วเออสิบนาทีจบโอ้โห ไอชี้ยแล้วมันลบตัว damage เราไปสองตัวชิบหายแล้วรอบนี้สวยจัด รอบนี้คือสวยนะมันไม่ลบตัวเงินมันลบตัว damage ผม อ่ะอีกรอบนึงมึงต้องลบตัวเงินนะถ้ามึงลบตัว damage กูนะกูจะกูจะ มึงเจอกูแน่ โอเคเรายังลุมตีมันอยู่โอ้แต่เสียดายใครนุ้อ่ะ เออมันลบตัวเงินว่ะ โอเค ผมบอกตรงรอบนี้คือซวยแล้วมันจะซวยกว่านี้ถ้ามันลบ S อีกตัวหนึ่ง เออซึ่งแต่จริงๆมันเกิดขึ้นไม่บ่อยหรอกครับแบบเนี้ยจากการวางของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่บ่อย อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปในรอบแรกนั่นแหละมันมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆครับไอ้ที่ซวยๆแบบเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วอะไคนูเนี่ยจะโดนลบแบบ อาจจะเป็นตัวที่สี่ประมาณเนี้ยแถวๆตัวที่สามตัวที่สี่ไม่ใช่ตัวสองแบบนี้อ่ะเอออันนี้มันโดนลบเร็วมากเลย <laughs> เร็วไปนะปกติไม่เร็วอย่างนี้นะเออก็ก็ซวยฮะก็ซวยแต่ก็ยังผ่านอยู่ยังเหลือ S อีกสองตัวเห็นปะ ผมบอกแล้วว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะเหลือตัวทำ damage สองตัว เออแต่แค่รอบนี้มันซวยเกือบเหลือหนึ่งละถ้าเหลือหนึ่งนี่ผมบอกเลยว่าลุ้น อาจจะผ่านหรือไม่ผ่าน เออแต่ถ้าเหลือสองเนี่ยคือยังไงก็ผ่าน โอเคคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วดูฮะเวลา หกนาทีสิบสามวิคือจบไวมากนะด่านเนี้ย คือเป็นด่านที่จบเร็วจบเร็วจัดเลยอ่ะเออนะ เอ๊ะคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะเออแล้วใครยังไม่กดติดตามฝากกดให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย